ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ มีหมอหัวใจหลายท่านด้วยกันบอกว่าเอ๊ะโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนี่ก็คือโรคหัวใจธรรมดานี่เอง นะครับเหตุ ว่า กลไกการ หย่อนสมรรถภาพทางเพศกับกลไกการเกิด โรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยนะครับ เป็นกลไกอันเดียวกันนะครับก็คือการที่มีคอเลสเตอรอลไปพอกที่ของหลอดเลือด ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอก็เกิดหัวใจขาดเลือดอวัยวะเพศก็เช่นเดียวกัน เลือดไหลไปไม่พอ นะครับก็เลยทำให้เกิดการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ นอกจากนี้แล้วสาเหตุ ของการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดก็หย่อนสมรรถภาพ กัน เลยเช่นบุหรี่ ไขมันเบาหวานความดัน เพราะว่าปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คอเลสเตอรอลไปพอกที่ผนังของหลอดเลือดเนี่ยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นก็เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ และในขณะเดียวกันก็เกิดหย่อนสมรรถภาพทางเพศ สำหรับเรื่องโรคหัวใจเองนะครับที่เราพูดถึงก็เป็นโรค หลอดเลือดหัวใจตีบซึ่งเป็นโรคที่เป็นกันมากในปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นมากเมื่อเราอายุเยอะขึ้น เราก็จะพบในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงได้แก่พวกที่สูบบุหรี่ไขมันสูงนะครับ มีโรคเบาหวานแล้วก็มีความดันโลหิตสูงพวกนี้ก็จะมีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ สำหรับโรคหัวใจอื่นๆนะครับได้แก่โรคหัวใจที่เป็นลิ้นหัวใจรั่ว นะครับหรือโรค นะครับ พิการตั้งแต่กำเนิด พวกนี้ก็จะไม่เกี่ยวนะครับว่าจะมีหย่อนสมรรถภาพทางเพศยกเว้นว่าร่างกายเราไม่แข็งแรง ถ้าหากผู้ป่วยที่มีโรคหัวใจนะครับรักษาดีแล้วไม่ค่อยมีอาการ นะครับ ไม่มีอันตรายอะไรเลยถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ตามปกติ หรือปกติที่เรามีเพศสัมพันธ์อย่างไรนะครับก็มีอย่างนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า กำลังงานหรือพลังงานที่เราต้องใช้ในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยนะครับเท่ากับเราทำงานบ้านธรรมดาบางคนเปรียบเทียบว่าคล้ายๆขึ้นบันได2ชั้นเองนะครับหรือคล้ายๆตีกอล์ฟ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเราไปช้อปปิ้งได้นะครับทำงานบ้านได้นะครับผู้ป่วย ที่มีโรคหัวใจทุกคนที่ได้รับการดูแลรักษาอย่างดีแล้วเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติ ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจก็อาจจะต้องถามแพทย์ว่าทานยาอะไรอยู่บ้าง แล้วเราจะทานยาหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้ไหม อันนั้นแพทย์จะทราบ แล้วก็ มียาตัวไหนไหมที่เราทานอยู่ จะมีสารของไนเตรตร่วมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมีอยู่เยอะ แล้วก็เป็นยาที่เราใช้ประจำ ยาอมใต้ลิ้นเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นยามีสารไนเตรต เพราะฉะนั้นถ้ากินยา หย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะใช้ยาอมใต้ลิ้น สมัยก่อนเนี่ยการรักษาหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเราก็บอกว่าไม่มีอะไรรักษามาก หรือวิธีการรักษาก็เป็นวิธีการรักษาที่เจ็บตัว ก็คือการผ่าตัด การฉีดยาที่อวัยวะเพศ หรือการสอดยานะครับ ที่อวัยวะเพศ ซึ่งไม่ค่อยได้รับความนิยมจากคนไข้ ปัจจุบันนี้เรามียานะครับ ที่ใช้รับประทานและประสิทธิภาพในการ รักษาอันนี้ก็ดีขึ้นมาก ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ได้มีชีวิต ของคู่ที่ดีขึ้นนะครับ จากสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้นครับ